วันนี้วันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ
เจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เฮ้ยทำอะไรคะลูก
16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้า
จับขาเลย
พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้สี่ทิศสามทาง ก็ทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตกทิศตะวันออกจงมาให้พรเขาด้วย ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน
ไปแล้วหนูไล่หมาลงแล้วหนูมานั่งแทนใช่ไหมคะ
มือสองข้างเขาหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
เออหนูไปเลย
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเงินหาผล
ไปด้วยกันไหมลูก แต่รองเท้าผิดข้างอะลูก
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป
อ้าวรองเท้าหนูหมามันกินไปแล้ว
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ครอบครัวของเขาขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้ เจ้าคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คือนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแกว่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป วันที่ 1ก็ขอให้กดรหัสเทวดาให้ถูกต้อง อย่างน้อย 12 ล้านหรือ 18 ล้านจงเป็นของเจ้าตลอดปีตลอดไปด้วยเถิ
สาธุสาธุขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จ
ด จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ
มือเลยนะคะ สาธุสาธุท่านปู่ปาริจิตนาคราช
วันนี้นะคะ จากเงียบๆตอนเช้านะคะ
เจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองปู่เพชร
จากเงียบๆตอนเช้าพอตกเย็นนะคะ ก็คึกคักทันทีเลยนะคะ
แผ่นดินแผ่นน้ำแผ่น
โอ้ขายดิบขายดีมาก
พระอาทิตย์ที่
อ้าว
เจ้าไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้น
เสือเอ
FC หัว้แตกแล้วน่ะ
ย
โอ้ FC หัวแตกเลยพี่น้อง
เปิด YouTube ดูแล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
เป็นยังไงบ้างหัวแตกไหม
เป็นอาการปกติของ Honda
น่าเป็นห่วงมากเลยนะหัวแตกเลย
มันเป็นไรเหรอ
ไฟท้ายมันค้าง
โอ้โหดูโทรศัพท์นะพี่น้อง
อ๋อไม่น่าล่ะลุงถึงเรียกเนาะ
โอ้ดูนะ
ลุงถึงเรียกเสือเสือเสือด่วน
ทางไปไหนขอให้ปลอดภัย
อ๋อ มันค้างแล้วมันยังจะดับเองบ่
เฮ้ย คนป่วนมา
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
คนป่วนมา
บ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป
ให้เสื้อขายเสื้อผ้าแถมพรนะคะ FC
คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แก่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน ตลอดปีตลอดไป วันที่ 1ก็ขอให้กดรหัสเทวดาให้ถูกต้อง แบบเงินแสนเข้าบ้านแบบเงินล้านเข้าเรือน
สวยค่ะ
18 ล้านจงเป็นของเจ้าในวันที่ 1ด้วยเถิดสา
สาธุโอ้โห
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ แล้วจะได้โทรมาว่าร่ำหน่อยได้18 ล้านหรือ 12 ล้าน
ค่ะ มาแน่นอนค่ะ <laughs> มาแน่นอนค่ะ
ดีใจ ดีใจกับแม่คำใสวันนี้
เออดีใจรอ
ง่วงนอนทั้งวัน
ใช่ไหมคะ
ง่วงนอนทั้งวันเพราะว่ามัน
นอนนอนรอนั่งรอ
ตอนนี้ไม่ง่วงแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ตื่นแล้ว
เงียบ ค่ะตอนนี้โอ้โห
โอ้ยตื่นแล้วไม่กินข้าวก็ได้นะคะ
เก็บพับแทบไม่ทันเลย แม่คำใส
โอ้ยทำบุญเหมือน
ทำบุญเห็นผลทันตา
เหมือนกับว่าใจจะขาดแล้วมีออกซิเจนมาใส่นะ
โอ
โอ้
โอ้
สวยนะชุดนี้ก็สวยนะนี่
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อน
ค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนอีกคนนึงที่น่ารัก
อ๋อค่ะเอา
โอ้ยน่า
ค่ะ
ไปกี่ชุดคะนี่
รักน่าหลง
8 ชุดค่ะ
โอ้โหดีใจแทนแม่คำใสด้วย
อยากได้มากกว่านี้พอดี
โอ้ยดีใจ
ขอบคุณ
เขาหมดพอดีค่
เลยแล้ว
เจอเหมาจนหมดเลยเหรอคะ
ะ แบบนี้ค่ะสไตล์
ค่ะ
จนเบาเลยนะคะ
นี้หมดค่ะถ้ามีอีกก็เอาอีกพอดีเขาหมดพอดีหมดสต็อกค่ะชุดแบบนี้หมดสต็อก
คือเหมา โอ้โห หมดเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็แบ่งกับเพื่อนๆคนละ2ตัว3 ตัวเลยสต็อกหมดเลย
ย ถ้าแม่คำใสเอามาเยอะก็คงจะเหมาเยอะเนาะดีใจมากๆเลย
ค่ะเขาว่าไปหมดพอดีเขามีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อน
จ้า ก็ลอง
ค่ะนี่
เนาะเดี๋ยว
ดูก่อน
ยังไม่ได้กลับเดี๋ยว
ดูสิคะ
แต่แบบ
มาอีก
อ๋อยังไม่ได้กลับเหรอคะโอ้
รูดดูคือใส่
จ้ะ
เดี๋ยวมาอีกนะคะยินดีต้อนรับเลยค่ะนี่
ได้
ค่ะ
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวของเราก็เปิดแล้วนะคะอาหารตามสั่งก็มีแล้วนะคะ
โอ้โหวันนี้น่ะ
เพื่อนพาเด็กกลับไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ใช่บอกคะ
แล้วไปพักที่ไหนคะ
พักที่อะไรว่าคำตะกร้าค่ะ
อ๋อพักที่คำตาก้า
พักรีสอร์ทใกล้ๆบิ๊กซีนะคะ
ค่ะ
มาหา
เออ
คือ
เพื่อนแล้วก็เลยแวะมาค่ะค่ะ
มาหาเพื่อนแล้วก็เที่ยวเหรอคะ
จ้า
ค่ะ
ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
เสือเอ้ยดีใจดีใจเสือเอ้ยวันนี้
มาไกลขับรถมากันนะ700กว่ากิโลนะคะมาจาก
ค่ะ
โอ้
จังหวัดตากกำแพงเพชรมาถึงที่นี่เลยนะคะ
3x
ก็เที่ยวให้นั่นก่อนเนาะ
ค่ะตั้งใจมากันโดยตรงเลย
ขอให้มีความสุขขอให้มีโชคมีลาภเด้
ค่ะตั้งใจมา
คุณป้าคะเพื่อนๆสงสัยจะทำบุญร่วมกันมาเลยชวนกันมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนึกๆก็จะมากัน
อ ใช่ใช่
อ๋
อยู่ๆก็โผล่มาเลย
เลยเนี่ย ค่ะ
อ
<laughs> ไม่ได้นัด
แบบว่าป้าคำใสก็ไม่ได้คิดว่าจะได้
ไม่ได้นัดแต่ว่ามาด้วยกันเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ขายได้วัน
โอ
ค่ะ
นี้น่ะ
ไปพักที่
้
ป้าคำใสยังคิด
ไหนฮะ
ค่ะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพช้ร
อยู่ว่า โอ ยเมื่อ
อยู่ที่
ค่ะ
ไหร่เนาะ FC ใจดีจะแวะ
จังหวัดกำแพงเพชร
คืนนี้พักอยู่ที่คำตะกร้าค่ะ
มาเนาะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
อืมดีใจกับแม่คำใส
ติดตามมาตลอดโอ้นางรำชุดแบบเนี้ยเขาตั้งแต่กกอกแล้วเนาะ
เรานุ่งได้เรา
ค่ะ
เดี๋ยวมาตลอดแบบสู้มาตลอดเนาะ
ไม่ขดค่ะ
ช่วงก่อนๆนั้นนะโอ้ยก็รำเยอะมากแต่ว่าช่วงนี้เราก็เงียบๆก่อน
อันนี้นะแบบผ้าฝ้ายแท้นี่ต้อง เวลาจะซักนะ ตำ
แต่ชุดตอนที่รำที่กกอกก็ชุดนี้เนาะแบบ
เกลือใส่แล้วก็แช่สัก5 นาที
ค่ะ
ช่วยกันแบบ
นะคะ
เต็มที่
จะไม่ตกมันจะ
ค่ะ
สุดๆนะไอเราอยู่ทางโน้นก็กดอย่างนี้เลยกดนิ้ว
เหมือนเดิมตลอด
ค่ะ
ไง
ก็ขอขอบคุณนะคะ
โอ้โห
นี่แหละเวลา FC มาเราก็ได้ขอบคุณแบบว่า
อันนี้ก็ 7 ตัวเอาอีกตัวหนึ่งก็ 8
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจจริงที่ FC ช่วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยดูช่วยดันช่วยเป็นกำลังใจให้จน
เสื้อคลุมเหรอคะ
มาถึง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะก็
ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ
แบบนั้นอาจจะสวยนะ
ดีใจด้วยค่ะ
ก็ขอขอบคุณ
ลองใส่ดู
โอ้ยโอ้ย
FC ทุกๆ
สิ
โอ้ยโอ้ย
ท่านเนาะไม่ว่าจะ
นี่เขามากอดแล้วล่ะ <laughs> กอดแล้วล่ะอยู่เฉย
มาหรือไม่ได้มา ค่ะนี่
แขนแบบนี้นะคะ
ท่านที่ไม่ได้มาหรือได้มาก็ขอขอบคุณผ่านช่องเลยนะคะเนาะ
แบบ XXL แบบนี้
นี่
ๆช่องแม่อะไรนะ
แม่ดาแฟมิ
อ๋อใช่
แม่ดา
ลี่ค่ะ
แบบของป้าใส่แล้ว
แม่ดาแฟมิลี่
ค่ะ
แขนเราจะเล็ก
แม่ดาแฟมิลี่นี่เราจะได้เห็นใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เป็นอยู่แค่ FC กับลุงพลกับป้าแตนอยู่เนาะ
สวยมากเลยแหละ
ค่ะ
ลองใส่ดูสิ
ก็
มาถึงเมื่อไหร่สวัสดีครับ
รูปโปรไฟ
อันนี้เราจะ
ล์ก็จะเป็นถ่ายคู่กับหลานกับน้องนา
คือเรา
โอเคค่ะ
เดีย
แม่ดาว
ทำพุงใหญ่มันจะทำให้ไหม
แม่ดาดาดออาดา
แม่ดา แม่ดา
เอาลองใส่ดูสิคะ
ค่ะแม่ดา
แฟมิลี่
แฟมิลี่ค่ะ
เขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ภาษาไทยค่ะง่ายๆ
ภาษาไทย
พิมพ์ก็ขึ้นเลย
แม่ดาแฟมิลี่ขึ้นเลย กดเข้าไปเลยเนาะ
ค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออ ค่ะ
นี่ต้องถ่ายเพื่อนมั้ง
โห เพื่อนก็จะสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้คนไหนถือไปส่งรถเท่าไหร่เนาะบาทเนี่ยนะ
โอ้ยดีใจจนทำอะไรไม่ถูกปุ๊บอกว่าแม่ให้ช่วยไหมก็บอกว่าช่วยเลยปุ๊
มาดามดา
แม่ดีใจทำอะไรไม่ถูก
เนาะจนพับไม่ทันเลยจนปุ๊ต้องมาช่วย
นั่นแหละ
ดีใจสวยค่ะอุ
นั่นเห็นไหมสวย้เลย
ยสวยสวยสวย
โอ้ยชุดนี้ก็สวยจ้า
สวยมากเลยถ้าเอาตัวนั้น
สวย
ไม่แต่ว่า
ออกนะ
มันแน่น
นี่ค่ะ
มันไอ้นี่ไงมันเอ็มมันไอ้นี่ไง
ไปนิดนึงบอกคะ
มันต้องเอาออกอีกสักหน่อย
มัน
มีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกไหมเบ๊ะ
เอาตัว L XL
โอ้ดีใจกับแม่คำไสเลยนะคะ
ไม่เคยมีนะคะ ไม่เคยมีอย่างนี้นะคะ
ดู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  1 2 3 4 5 6 7 8
แปด
8 แล้ว
แหวกเท่ากันเลย
8 เท่ากันเลย
แปดเท่ากันโอ้
โอ้โหขายดิบขายดี
เอาสบายไปอันนึงอะนกเกี่ยวสบายไปด้วย
ขายดิบขายดีแบบนี้เนาะแม่คำใส
เออจะเอาสบายอะไรสีน้ำเงินหรือจะเอาสี
สีน้ำเงินเนี่ยสวย
ขอบคุณมากๆนั่งเก้าอี้รอเลยค่ะ
ขาวหรือจะเอาสี
พี่เอาสีม่วงไปนก
นี่นะคะ
ม่วงอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย
เอาสีม่วงไปใส่คู่กันมั้ยเวลาเธอเปิดไลน์ทำบุญร้านอ่ะ
ไม่เอาสี
สีนี้
สีน้ำเงิน
นั่นแหละสวยน่ะ
สีน้ำเงินไม่มี
ตอนนั่งตอนขับรถมาหลังจากเอาปลาไปปล่อยแล้วเนาะตอนขับรถมา
สี แล้วก็สีน้ำเงินจะคนละลาย
มือหนึ่งก็ขับรถมือหนึ่งก็พนมมืออธิษฐาน
อันนี้ลายแบบ
ขอพร
อันนั้น ลายแบบต่อกัน
พรนั้นมาจริงๆเลย
เอาลายนี้จ้า
แม่คำใสนะ พูดแล้วขนลุกเลยนะ FC
โอ้ยน่ารักจังเลยมันมา
บอกว่าให้ได้ขายเสื้อผ้าเด้อให้ได้
นี่ มา
เออบอกว่า
ขายเสื้อผ้าเด้อ
นี่
สาธุขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมาเถินวันนี้นอนแล้ว
ได้ขายจริงๆนะคะ FC
นี
นอนอีก่
จังหวะนั้น
เวียนหัวคิดมาก
วิ
อุ้ยไอเรื่องเหรอ
มี ลูก
โอ้ไป
น่ารักกันลูก
ออซออะไรเรื่อง
น่ารักกันลูก ไปด้วยกันไหมลูก ไปด้วยกันไหมลูกฮะ
<laughs>
ไปด้วยกันไหม
50ลดให้
บุญเรือง
โอ
50 บาทค่ะ
คุณบุญเรือง
้
2,200ค่ะ
ไปด้วยกันไหมลูก
ดีใจกับแม่คำใสเลยนะคะ
นี่เอาไปได้ไหมเนี่ย
พ่อเอาจับ
ช่วยหน่อยพ่อช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้มาต้องยัดเฮ็ดสองถุง
เอาเหรอ
เอาถุงใหญ่ๆเด้อบันนี้เด้อ
มันหลายเฮ็ดสองถุง
ได้อยู่
นี่นะคะ
เดี๋ยวได้มาอีกเดี๋ยวได้กลับมาอีก
ค่ะ
สวยนะ เดี๋ยวไปฝากกับคุณสามตัว
โอ้
น่าตีจริงๆเลยเนี่ย
หาอะไรคะ
จะไปไหมลูกไปด้วยกันไหม
คำตะกร้า
ไปรักคำตะกร้า
รัดไปห้ วยน้ำเที่ยง
เอาบอกคนขับน่ะผู้ใหญ่ไปไหน
ไม่รู้อะ
โอ้ไม่เป็นไรผู้ใหญ่รู้เรื่อง
ไม่อะ ไม่
เขาบอกเขาให้ลัดไปทางห้วยน้ำเที่ยง
อืม
ห้วยน้ำเชี่ยม มันใกล้ใช่ไหม
นี่เลยไปนี่
อยู่ตรงหลังบิ๊กซีคำตะกร้า
ครับครับรู้จักอยู่หลังบิ๊กซี
อะไรคะ อะไรคะมีน้อยสวัสดีแม่ FC หรือยังลูกสวัสดีค่ะก่อนลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ FC หน่อยค่
ไปห้วยน้ำเที่ยง
ของหนูเห
ะ
รัดไปออกใส่บ้านห้วยลาด
รอคะ ของหนูเหรอคะ หืมขอได้ป่ะ ขอได้ป่ะคะ ไม่ให้นะ
ปิวนะ เดี๋ยวปิวมาเข้ากระเป๋าหนูนะ
โอ้โห
โฆษณา
ให้ช่วยไหมเบ้ให้ช่วยเก็บไหม
เดี๋ยวปิวนะ
เบ้ให้ช่วยเก็บไหมเบ้
สวัสดียังมีน้อย
เอาให้พรให้ศีลพนละบ่
มีน้อยสวัสดีคุณแม่ FC หน่อยลูก
พรเท่าไหร่
ปล่อยเหรอ
เออแม่เพิ่นไม่เอากลับหรอก
ไม่เอาหรอกค่ะ กลับเล่นเฉย
ก็
พรน่ะแหม
ลดให้เพื่อน
มีน้อยจ๋าสวัสดีคุณแม่ FC หน่อยลูก
หางมันนะ
800ถูกนะคะ
ตัวห่วงนะ
ก็ให้พรนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ